สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ นะครับพี่น้อง สวัสดีครับอาจารย์ ตื่นแต่เช้าจังเลย หิวน้ำเหรอครับ ใช่ครับ โอ้ย ไปครับ เจ้าครับ เราบ่
บ่ไว้ เฮาสิเมี้ยนของอะไรไม่ผิดหวัง
เจ้าเลยครับ เจ้าเลย ครับ บรรยากาศ ทุ่ม 1 นอนตื่น ทุ่ม 1 กำลังจะนอนก็มี เพิ่งจะตื่นก็มีครับพี่น้อง โอ้ ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ บรรยากาศตอนเช้าครับพี่น้อง ตอนนี้ทีมงานเฮาก็มาถึงหมดทุกคันแล้วครับ มาถึงหมดทุกคันแล้วครับ เช้านี้น่าจะตั้งเวทีแต่เช้าพอดีครับพี่น้อง เพราะว่ามันยังบ่ฮ้อนครับ นี่ตั้งเวทีตอนเช้าๆ นี่นะครับ ปาโก อ้าว อันนี้เครื่องหาย โดนขโมยเครื่องหรือเปล่านี่ <laughs> อ้าว นี่ครับ รถปาโก้มีเครื่องนะครับ รถปารัดไม่มีเครื่องครับ อ้าว เครื่องหายครับพี่น้อง เกิดอะไรขึ้นครับ ถืกขโมยเครื่องบ่ ว่านะ เขามาได้ไง เขาไม่มีเครื่องเนี่ย เขามายังไง ลอง ลอง สละ มันมาห้องน้ำตั้งตี 4 กว่า นั่งโซนเนี่ยครับ สามสี่คน ฮะ นี่ ย่างตรงไปนะ โอ้ น้องสายเบิร์น ไหนผมต้องเบิร์น เดี๋ยวคุณจะเดินไม่ได้ เฮ้ย <laughs> ไปสรรหามาใช่อะ พี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าครับ โอ้ ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับวันนี้ โอ้ มันบาไว้ครับ เมื่อคืนนี่ฟ้าฮ้องบึมบั่มบึมบั่มบึมบั่มครับ เบิ่งเรดาร์นี่ อ้อมอยู่ครับพี่น้อง อ้อมหน้าอ้อมหลังอยู่ครับ แต่ว่าบ่ตกเป็นอย่างบุญครับ <coughs> หลังคาร้านขาย นี่ครับพี่น้อง หลังคาร้านขายเต็มนะครับ บัตรราคา 120 บาทนะครับพี่น้อง สำหรับค่ำคืนนี้ บัตร 120 บาท สมรายได้สมทบทุนนะครับ สร้างหลังคาครับ นี่ครับพี่น้อง หลังคาโดมครับนะครับ เห็นแต่เสาครับ โดมครับ โดมเห็นแต่เสานะครับ รายได้สมทบทุนสร้างหลังคาโดมนะครับ บรรยากาศตอนเช้า เดินทางมาถึงหมดแล้วครับพี่น้อง เช้านี้นะครับ นกเอี้ยงออกหากินครับ นกขุนทองออกหากินร่าเริงแจ่มใสพี่น้อง อ๋อ นี่คือตื่นแต่เช้าแท้เนี่ย อุ๋งอิ๋งเนี่ย โอ้ อยู่ที่ไหนก็หลับได้ โอ้ มาคุ้มมาคุ้มแน่สิ นี่ครับ ชีวิตคอนวอยครับพี่น้อง แขวนเปลนอนครับ นี่ผู้ละเปล ผู้ละอัน ผู้ละอันเนาะ
สบายใจเลย
ไอ้ผู้ใดออกกันบ่เนี่ย
ออกกัน จ้า
มื้อคืนมีเมนูหยังนี่ ฮะ มื้อคืนมีเมนูหยังมื้อคืนนี่
ทอดปลาก็
พี่น้อง สู่เปลนอน คนละซอก คนละซอก คนละมุมครับ นอนตามอัธยาศัย เมื่อมันด่ารถก็มี เอา ใต้ท้องรถก็มี นี่นะครับ ชีวิตคอนวอยครับ บรรยากาศเช้าๆ อ้าว นึ่งข้าวนึ่งน้ำเลยครับ สำหรับแม่ครัว วันนี้มีเมนูอะไรครับ ฮะ แกงหน่อไม้ หน่อไม้หยัง อ๋อ อันเก่าบ่ทันหมด สิแกงเอาใหม่เลยติ
คนละหน่อไม้เนาะ
ฮะ
คนละหน่อไม้เนาะ
ไม้สม ไม้สด สด ไม้ส้ม ฮะ
นี่
อ๋อ หน่อไม้สดบ่
ชาวบ้าน
โอ้ อ๋อ ครับ ครับ อ๋อ อ๋อ อย่าลืมลงบิลด้วยนะ เออ <laughs> เออ เอาพี่น้อง ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมครับ ชมแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า เอากระเป๋ากับโทรศัพท์ผู้ใดอะ